เห็นแล้วก็ว่าเป็นมวยที่มีฝีมือความสามารถแต่ว่านี่ครับ
โอ้
ศอกซ้ายครับ
เจอกับทางด้านอาเมียร์ฮอสเซนครับ
เดี๋ยวนี่ปิดเกมเลยครับวันนั้น วันนี้ครับ
เปิดเกมก่อนครับโอ้ดักเตะซ้ายสูงครับเกือบเลยครับทาง Workpoint ครับเพราะว่าตอนนี้นี่
ไม่เห็นผิวหนังแล้วครับเห็นแต่เลือดครับโอ้โหมันจะไปอยู่ที่มุมนี้เป็นพลังพิเศษครับโอ้จากแทงซ้ายโอ้
ครับ
ดูครับโอ้โห
บวกศอกคอยเดินครับเริ่มที่จะเดินขย้ำครับศอกอีกทีเตะมาเตะจะซ้ายครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่ครับแข้งซ้ายอีกทีศอกไปอีกทีครับ
ดูดิโอ้โห เห็นแล้วก็ว่าเป็นมวยที่มีฝีมือความสามารถแต่ว่านี่ครับ
โอ้
ศอกซ้ายครับด้วยครับนี่แหละครับอันตรายครับ คุณหมอยุติการชกไปเลยครับ
คู่หนึ่งครับ
ว้าวอ่ะ ดูไฮไลท์ภาพรวมครับ นี่ครับศอกคมมากครับนี่เป็นช็อตนับครับ พอนับแล้วนี่ต้องชื่นชมกรรมการครับ อ่านเกมขาดครับเพราะเห็นบาดแผลมาอยู่ในจุดอันตรายให้หมอดูเลยครับ
อืม จังหวะสับศอกนี่เหมือนทัดดอกไม้ครับ โดนไปที่บริเวณทัดดอกไม้ครับมันก็เป็นอีกจุดสลบอีกจุดหนึ่งครับ
เออและ
นี่ครับทำให้สูญเสียการทรงตัวได้
แล้วองค์ประกอบการยุติเกมครับแม่ก็ต้องชัดเจนว่าอาร์เมอร์เซนี่ค่อนข้างที่จะกลับมาสู่เกมยากครับ
เพชรทรงพลบัญชาเมฆครับชนะแตกไปครับในยกที่สองครับนี่ครับพี่บัวขาวครับขึ้นมาแสดงความยินดีกับศิษย์อีก